ครับ Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้ Captain Mual จะนำเครื่อง First Airbus A สามสองหนึ่ง Neo ของสายการบินไทย ชื่อบวรรังสีนะครับ ได้รับมาใหม่ล่าสุด ของการบินไทยเลย เดินทางจาก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ไปยัง ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตนะครับ วันนี้เราจะเดินทางแล้ว ออกเดินทางได้ครับ จากบริเวณหน้าโรงจอดอากาศยานของ การบินไทย กัปตันก็จะนำเครื่องไปวิ่งขึ้นรันเวย์สองศูนย์ขวานะครับ โดยแท็กซี่ค่อนข้างไกลหน่อย ไกล เที่ยวบินปฐมฤกษ์ จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ แท็กซี่ไกลหน่อยนะครับวันนี้ แท็กซี่มาเครื่องยนต์เดียวก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยสตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่ง กัปตันอาจจะซิ่งเลย ฝั่งนี้ไม่มีเครื่องบินจอดเลย เดี๋ยวต้องแท็กซี่ข้ามรันเวย์ สองศูนย์ left นะครับ สองศูนย์ซ้าย เพื่อจะไปวิ่งขึ้นรันเวย์สองศูนย์ขวา สนามบินสุวรรณภูมิของเรานี่ใหญ่มาก ฟังข่าวว่า A สามสองหนึ่ง Neo เครื่องเนี้ย เขาจัดเป็นชั้น Business Class มีที่นั่งประมาณ สิบหก ที่ถ้าจำไม่ผิดนะที่ข้ามรันเวย์สองศูนย์ซ้ายนะครับ เพื่อจะไปเตรียมวิ่งขึ้นรันเวย์สองศูนย์ขวา ตามเครื่อง มีเครื่องอยู่ข้างหน้าเราหนึ่งเครื่องนะเบรกก่อน รอให้เครื่องหน้าเขาวิ่งขึ้นก่อน หลังจากเครื่องตัวนี้วิ่งขึ้นแล้ว เครื่องการบินไทยเราจะวิ่งขึ้นเป็นลำดับลำดับต่อไปเนี่ย ไปกันครับ เจอกันที่สนามบินภูเก็ตมุ่งหน้าสู่ภูเก็ต Gear up เอ้า เครื่องบินพวกนี้มาไงเนี่ย ขึ้นคนละฝั่งกับพวกเราอะขณะนี้สายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี สองศูนย์สองเจ็ด ได้เดินทางมาถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะครับ กัปตันมวลก็จะนำเครื่องลงที่รันเวย์ศูนย์เก้า มารอรับชมกันเลยครับว่าเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของเราจะลงได้นิ่มนวลตามสโลแกนของสายการบินไทยไหม ที่บอกว่านุ่มนวล smooth as silk นะ นุ่มเหมือนใยไหมเลยนะ มารอรับชมกันได้เลยครับ ลมแรงนิดหน่อย กัปตันเอาอยู่ไหม สบายนะครับ นุ่มนวลชวนฝัน โอ้ย ฝุ่นกระจายเลย สุดยอด ลงได้ด้วยความนุ่มนวลชวนฝันนะครับ ตามสไตล์ของการบินไทยของเรา Smooth as Silk กัปตันก็จะแท็กซี่นำผู้โดยสารไปยังเกตจริงๆแล้วเที่ยวบินปฐมฤกษ์เนี่ย มันจะต้องมีรถดับเพลิงมาฉีดน้ำด้วยนะ แต่นี่มันเป็นเกมครับ เราไม่สามารถที่จะหารถดับเพลิงมาฉีดน้ำให้ดูได้นะตรงนี้ก็เป็นบริเวณร้านกาแฟนะครับ ที่นักบินทุกคนเนี่ยต้องมาจอดสั่งกาแฟตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็โบกมือบายบายให้กับคนที่มาดื่มกาแฟที่ร้านนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไรนะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ให้กัปตันมวลได้รับทราบกันหน่อยนะครับหลังจากที่ผ่านร้านกาแฟมาแล้ว กัปตันก็จะแท็กซี่มาจอดยังเกตที่ได้กำหนดไว้นะครับ วันนี้จะจอดเป็นบัสเกตเครื่องนี้ชื่อบวรรังสี เดินทางเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์มาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันนี้ภูเก็ตก็ค่อนข้างจะพลุกพล่านเหมือนกันนะครับ มีเครื่องบินทั้งสายการบินภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศกำลังแท็กซี่ก็มี กำลังจะออกก็มี กำลังจะลงก็มี ถึงภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อย